สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lam&Lung วันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนเจ้าเพจโลโก้สีเงินของ G350 เป็นเพจสีทองนะครับ สั่งได้จากศูนย์ Lambretta ส่วนเพจสีทองก็จะเป็นของรุ่น 77 Limited นะครับ X300 ตอนที่สั่งนะครับเจ้า Two Tone ก็ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ซึ่งจริงๆแล้วโลโก้เพจของ เจ้า Two Tone เนี่ยผมว่าสวย ค่อนข้างสวยเลยครับ แล้วก็ มันดู เข้ากับรถมากกว่าโลโก้ปกติทั่วไป สำหรับขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากครับ ดูได้จากวิดีโอได้เลยนะครับ ก็ อุปกรณ์ที่ใช้ผมก็ใช้ เอ็นตกปลานะครับ ใช้ช่วยในการลอกเพจเก่าออก ถ้าเกิด มีคราบกาวที่ยังติดอยู่บนตัวถังก็สามารถใช้น้ำมันรอนสันที่เอาไว้ใส่ไฟแช็กครับ นิดหน่อยครับ ไม่ต้องเยอะ น้ำมันรอนสันครับจะช่วยสลายคราบกาวได้ดีโดยไม่ทำให้เกิด อาการสีด่างหรือว่าเป็นวง เมื่อลอกคราบกาวเรียบร้อยก็ทำความสะอาดนะครับ เพจอันใหม่จะได้ติดอย่าง แนบสนิทกับตัวถังรถ เช็ดให้สะอาดเลยนะครับ ให้มั่นใจว่าไม่เหลือคราบ อะไรทั้งสิ้น ทำการติดเพลทชิ้นใหม่บริเวณเก่าได้เลยนะครับ ใช้ผ้าเช็ดให้เพจติดสนิทกับตัวถัง แล้วทำการลอกสติกเกอร์ใสออก ส่วนโลโก้เพจสีทอง G350 ไม่มีขายนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งไปชุบอีกทีหนึ่ง ขอบคุณมากครับที่ชมกันจนจบ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ